구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเกาหลีกันนะคะ วันนี้แม่จินฮีไม่ได้ทำเองค่ะ เป็นแม่ย่าจะทำแล้วก็เรามาทำการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นยำปลาแห้งแต่ว่าเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ วิธียำอย่างไรใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น ยำถั่วเขียวนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพอตื่นเช้ามาก็พาทำอาหารเลยนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำอาหารเกาหลีกันค่ะ ปลานี้เขาอบแห้งมาแล้วนะคะ เราก็ นำมาลอกหนังเอาก้างออกให้หมดแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะทำอาหารเราก็ต้องนำมาล้างก่อนนะคะ มาเตรียม ล้างให้สะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ จากนั้น ก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะสำหรับเครื่องปรุงแม่จินีไม่ได้บันทึกภาพไว้นะคะ แกทำไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แม่จินีก็เลยจะมาบอกทีหลังนะคะว่าเพื่อนๆคิดอยากจะทำเก็บไว้รับประทานบ้างค่ะสำหรับเครื่องปรุงก็มีซอสจิ้งคันจัง เกลือปรุงรส น้ำปลา งาป่น น้ำมันงา พริกป่น น้ำตาล หอม กระเทียมนะคะ เอาทั้งหมดนี้มาผสมใส่รวมกัน สำหรับน้ำมันงานี้เราจะใส่ ลงไปในเนื้อปลานะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นน้ำมันเข้าไปในเนื้อปลาทำให้เนื้อปลานั้นไม่แข็งตัวนะคะ อ่อนนิ่มค่ะ เราก็จะเอาเครื่องปรุงที่ผสมไปแล้วค่ะ ลงมาผสมใส่กับเนื้อปลา แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน พอเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมา ผสมน้ำลงไปสักหนึ่งแก้วนะคะ แล้วค่อยนำไปตั้งไฟค่ะ น้ำจะไปทำให้เนื้อปลาแห้งนะคะ อ่อนนุ่มไม่แข็งเกินไปค่ะ อ่อมปลาแห้งนี้จะไม่ทำให้เหม็นคาวนะคะ วิธีอ่อมให้เราสังเกตถ้าน้ำในหม้อเริ่มแห้งหมดนะคะ เราก็ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะ จากนั้นก็บรรจุใส่ภาชนะเก็บไว้รับประทานต่อไปค่ะ เราจะเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เมื่อต้องการทานแล้วก็ใส่ถ้วยแล้วก็นำเข้าเวฟอุ่นแล้วก็เอาออกมารับประทานได้เลยค่ะ สุดท้ายก็จะพาทำยำถั่วงอกถั่วเขียวนะคะ ก็ ถั่วงอกนี้เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปั้นเอาน้ำออกให้หมด จากนั้นก็จะนำมาปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงรสก็มีเกลือปรุงรสนะคะ แล้วก็ ทาชิตะงาป่นเท่านั้นเองค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ บรรจุใส่ภาชนะเก็บไว้รับประทานต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำอาหารก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ